ในโลกเครื่องบินรบ ความแม่นยำทุกจุดคือความต่างระหว่างชัยชนะกับความสูญเสีย
Metrology หรือวิทยาศาสตร์การวัด คือหัวใจสำคัญในการควบคุมคุณภาพ การปรับศูนย์ถ่วงให้แม่นยำ ตรวจสอบเซ็นเซอร์ วัดความหนาของเคลือบ และมุมปีก ทุกอย่างต้องแม่นยำระดับมิลลิเมตรและองศา เพื่อให้ทุกชิ้นส่วนทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ถ้าวัด ซี จี คลาดบวกลบ หนึ่ง เซนติเมตร เครื่องอาจเอียงขณะบินระดับเหนือเสียงเกิน หนึ่ง มัค มุมปีกคลาดแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง องศา ก็เสี่ยงการหมุนตัวหรือเสียหลักกลางอากาศ
เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-2 มีเกราะลับสำคัญคือ coating ดูดซับคลื่นเรดาร์หนาเพียง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้น ความบางระดับนี้ทำให้คลื่นเรดาร์ถูกดูดซับแทนที่จะสะท้อนกลับ แต่ถ้าเกิดความคลาดแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร เรดาร์ศัตรูก็มีโอกาสตรวจจับได้ทันที ความแตกต่างเล็กๆ ที่มองด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็น กลับเป็นตัวชี้ชะตาว่า B-2 จะล่องหนได้จริง หรือกลายเป็นเป้าโจมตีที่ศัตรูมองเห็นชัดเจน
Angle of Attack ผิด ศูนย์จุดศูนย์ห้า องศา อาจทำให้เครื่อง stall หรือเกินเงื่อนไขความกดอากาศ
ทุกตัวเลข ทุกมิลลิเมตร ทุกองศา คือความแตกต่างที่ส่งผลต่อภารกิจ และนักบินได้กลับบ้านปลอดภัย ติดตามเบื้องหลังเทคโนโลยี Metrology ครั้งหน้า แล้วคุณจะรู้ว่าศาสตร์แห่งการวัดยิ่งใหญ่กว่าที่เคยคิด